กลับมาอยู่กับเลิฟต่อแล้วนะครับกับเบรกท้ายสุดของ M Focus นะครับซึ่งอย่างที่บอกกันไปวันนี้เราก็จะมีข่าวเอ่อเรื่องราวความรักคู่รักของดาราแหละนะฮะแล้วก็หนึ่งในคู่ที่หลายๆคนจับตามองเป็นใครไปไม่ได้ฮะนอกจากคู่นี้ใช่แล้วนะครับเรากำลังพูดถึงหนุ่มก๊อฟพิชยะนะครับแล้วก็สาวขวัญอุสามณีนะครับซึ่งหลังจากที่หนุ่มก๊อฟบอกว่าได้มีการพูดคุยกับคุณแม่ขวัญไว้บ้างแล้วเรื่องแต่งงานนะครับแต่โดนคุณแม่ขวัญแซวหนักเรื่องค่าสินสอดแปดสิบล้านถึงกับเงิบกันเลยทีเดียวก็บอกนะครับว่าเป็นการแค่แซวกันขำๆนะครับเพราะว่าเรื่องแต่งเนี่ยก็อยู่กันที่คนสองคนเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังไม่คิดถึงเรื่องมั่นเอาเป็นว่ารวบทีเดียวเลยแล้วกันนะครับส่วนด้านครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็บอกว่ารอแค่กอล์ฟเมื่อไหร่พร้อมไฟเขียวทันทีนะครับส่วนธุรกิจตอนนี้นะครับของสาวขวัญก็กำลังไปด้วยสวยนะครับและกลางเดือนนี้จะมีคอลเลคชันใหม่และสินค้าใหม่อีกเพียบส่วนเรื่องดราม่าที่ทำเอาแฟนคลับงงกันไปตามๆกันนะครับอันนี้หลายๆคนถามมาในงานของ Cash Award ที่ก๊อฟเนี่ยเดินหนีขวัญไปดื้อๆกลางเวทีงานนี้เคลียร์ชัดเจนครับ
ร่างกายคือไม่ไหวแล้วคือมันวันนั้นคือจะอ้วกบนเวทีแล้วก็เลยแบบเออคิดว่าแบบตอนแรกกะว่าจะไม่ขึ้นแล้วเพราะว่าเฮ้ยแต่น้องก็แบบเออบอกให้ขึ้นขึ้นมารับหน่อยนิดนึงแล้วก็รีบลงอะไรเงี้ยเออจริงๆวันนั้นก๊อฟต้องร้องเพลงด้วยนะแต่ก๊อฟขอเปรี้ยว cancel ก๊อฟไม่ไหวเพราะว่าร้องไม่ไหวเลยครับ
ดูมีความสุขมากขนาดนี้แล้ว อยากจะแต่งแล้ว
ทำไมนะ อ๋อเมื่อไหร่ยังยังครับก็อย่างที่บอกอะถามกี่ครั้งก๊อฟก็บอกเหมือนเดิมก็
แม่เขาอนุญาตแล้วนี่
อยากพร้อมก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เรื่อง
แม่
แม่นิดนึง
อืม
ครับ
ก็คือเหมือนเราคุยไว้แล้ววาง step ไว้แบบสองปีสามปีห้าปีอะไรเงี้ย
อ๋อฮะ
ไม่ได้วาง step อะไรเลยครับก็เมื่อไหร่ที่พร้อมก็
เราเรา
หาค่าสินสอดพอก็ ก็คงจะถึงเวลาครับ
แล้วแสดงว่าแม่เขาบอกตัวเลขมาแล้วเหรอถึงต้องถาม
เออ
โอ้
หรือว่าเราคิดเอง
เราก็อยากให้อะไรเงี้ยใช่ไหม
กี่หลักดีคะเออ
แม่แซวว่าแปดสิบล้าน
โอ้
ก็ชัดเจนนะครับว่าหนุ่มก๊อฟเขาไม่สบายนะครับและสาวขวัญเขาก็พูดตั้งแต่ต้นงานก่อนเข้างานตั้งแต่ขึ้นเวทีแล้วว่าก๊อฟไม่สบายบอกทางงานเข้าใจนะครับส่วนหนุ่มก๊อฟก็ขอโทษจริงๆในวันงานที่ต้องมีร้องเพลงด้วยแต่ยกเลิกไปเพราะร่างกายมันไม่ไหวจริงๆครับมากันที่หนุ่มเอพศินกันบ้างนะครับหลังจากที่มาร่วมงาน My Smart Way Way Your Smart Choice นะครับก็มาเผยถึงพัฒนาการของเลโก้นะครับว่าเทียบเท่าเด็กสองขวบและมีพัฒนาการที่ดีมากนะครับคนชมภรรยาเลี้ยงลูกเก่งมากนะครับหลังจากที่โพสต์คลิปน้องเลโก้เนี่ยพูดภาษาอังกฤษก็น้องจะซนมากไม่ค่อยอยู่นิ่งนะครับบอกด้วยนะครับว่าเรื่องส่งเข้าโรงเรียนอินเตอร์ที่หลายๆคนพูดเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ว่าเรื่องของงานในวงการของน้องก็มีรับโฆษณาไว้แล้วบ้างแต่ตอนก่อนหน้านี้ไม่อยากให้รับงานเพราะไม่อยากให้โดนไฟเยอะนะครับก็น่าจะรับน้อยลงอะไรประมาณนั้นนะครับและที่สำคัญตอนนี้ตนก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับลูกด้วยครับ
มีโพสต์คลิปที่ว่าน้องพูดเป็นคล้ายๆภาษาอังกฤษแล้วก็คนชาวเน็ตก็มาชื่นชมว่าน้องอายุแค่ขวบกว่าแต่ทำไมน้องพูดภาษาอังกฤษได้
ครับ อ๋อครับ ผมว่าชาติที่แล้วคงเป็นฝรั่ง อีกหน่อยคงคุยกับพ่อแม่ไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะว่าเวลาถามไปก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษ อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่ได้สอนเขานะครับ
ค่ะ
ครับ เราจะให้เขาดู อ่า การ์ตูนสอนภา <chuckles>
ต่อค่ะที่ชาวเน็ตก็มาชื่นชมว่าคุณแม่แตงกวาเนี่ยเลี้ยงลูกได้ดีมากเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เอรู้สึกยังไงบ้างคะตรงนี้
ครับ ครับ โอ้โฮ รู้สึกภูมิใจแทนเมียครับ แล้วก็ภูมิใจกับตัวเองด้วยที่ ที่เมียน่ารัก แล้วก็ เลี้ยงลูกเก่ง
อนาคตจะให้เข้าโรงเรียนอินเตอร์เลยไหมคะเนี่ยน้องภาษาอังกฤษได้ขนาดนี้
อ่าโรงเรียนไทยครับโรงเรียนไทยธรรมดา เผลอ ๆ จะให้เข้ารัฐบาลที่เรียนฟรีด้วยซ้ำไป เพราะว่าจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ ที่ต้องเรียนโรงเรียนแพง ๆ เนาะ มันอยู่ที่ว่าเราดูแลเขายังไงมากกว่า ก็จะพยายามเลือกโรงเรียนที่ใกล้บ้านครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เขายังอายุน้อยอยู่ ผมไม่อยากให้โดนไฟเยอะ ครับ
แต่ถ้าเกิดงานมีเข้ามาก็ยังรับอยู่
ใช่ครับ ครับ ๆยินดีครับ
โอเคค่ะพี่เอถามเรื่องงานในวงการนิดนึงอะค่ะตอนนี้อัปเดตนิดนึงเรื่องละครเรื่องอะไร
ครับ ตอนนี้รับละครน้อยลงครับ เหลือแค่ ครั้งละ สี่ห้า เรื่อง เมื่อก่อนรับ สิบเอ็ด เรื่อง
ทำไมถึงเฟดรับน้อยลงอะคะพี่
เวลามันไม่มีครับ เดี๋ยวไม่มีเวลาอยู่กับลูก <chuckles>
อ๋อก็คือต้องเอาเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ก็เฉลี่ยแล้ว รู้สึกจะประมาณ หก มีหนังอีก สอง เรื่อง
มีหนังกี่เรื่องนะคะพี่เอ
หนัง หนัง สอง ละคร สี่ ครับ
หนังนี่คือจะเข้าฉายช่วงเดือนไหนคะ
ผมว่าปีหน้า ครับ ทยอยถ่ายอยู่ครับ
ถึงจะซนแค่ไหนนะครับก็ทำให้พ่อแม่มีความสุขกันได้นะครับและนี่คือภาพที่เราเก็บมาจากงาน My Smart Way Where Your Smart Choice ที่เอามาฝากแฟนๆกันครับทำเอาบรรดาตากล้องกดชัตเตอร์รัวๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับลุคเก๋ของนางเอกตัวแม่อย่างสาวแอนทองประสมนะครับเพราะนอกจากจะสวยเป๊ะสะกดทุกสายตาแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของรูปร่างก็เรียกได้ว่าต้องยกนิ้วให้ซึ่งหลายคนก็ไม่ค่อยได้เห็นนะว่าเธอจะโชว์สรีระจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับสาวแอนก็เปิดเผยว่าวันนี้เลือกชุดที่อวดหุ่นเซ็กซี่ในชุดสีแดงนะครับนานๆจะได้ออกงานอีเวนต์สักทีซึ่งทางด้าน L'Oreal เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็ไม่เขินสักเท่าไหร่นะบอกโอเคแต่ก็ต้องตอบแล้วฮะสำหรับเรื่องราวที่หลายคนอยากรู้ก็คือเรื่องแต่งงานงานนี้สาวแอนจะตอบว่าอย่างไรนั้นไปฟังกันครับ
ไม่ค่ะ ก็ ก็เขารัดเอวรัดอะไรให้ มันก็เลยอาจจะดูแบบรัดรูปนิดหนึ่ง
เออ หลายคนฮือฮาออกมาแล้วแบบแซ่บเหมือนกัน
โอ้โฮ
อะไรอย่างงี้
ก็รัดเสียขนาดนี้นะ ต้อง ต้อง ต้องชมแอนบ้างนะคะ <laughs>
เออ เป็นไงบ้าง เราใส่ชุดออกมาแล้วแบบ หือ
คะ
ตกใจ
ก็โอเคค่ะ
อึ้ง
มันก็ เราก็อยากลองใส่แบบนี้บ้าง เพราะ
วาวาใช่ไหมของวาวาสักอย่างให้กำลัง
ของวาวาหรืออะไรประมาณเนี้ยเหมือนเป็นการเขียนให้กำลังใจหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อจริงเหรอ?
อันนี้ก็
ถ้าจะมีไอเวลา เวลาอินดี้วาวาลง อะไรอย่างเงี้ย แอนก็จะมีเข้าไปลง ใส่หัวใจ แล้วก็แชะ แซวอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ
ปีนี้จริงไหมคะ
ยังๆๆ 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 ยัง สงสารจังเลยอะ ถาม สิบแปด รอบแล้วพี่ไม่เคยตอบสักที ยังยังยังค่ะ สิ้นปีนี้ยังต้องตัดต่อลิขิตรักอยู่
เธอก็ปัดนะครับบอกว่าไม่แต่งไปปีนี้แน่นอนนะครับและที่ไปเม้นให้กำลังใจสาววาวาเนี่ยก็ลืมไปแล้วว่าเม้นตอนไหนนะครับเพราะส่วนตัวพี่แอนก็บอกแล้วว่าเม้นให้เขาทั่วๆไปนะครับอย่าจับมาเป็นประเด็นเลยครับและนี่คือทั้งหมดนะฮะของประเด็นร้อนในวันนี้นะครับซึ่งเราก็หยิบมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่านะเดี๋ยวยกให้เป็นหน้าที่ของพี่กีลองไปดูนะว่าพี่กีเขาจะหยิบข่าวคราวประเด็นของใครมาอัปเดตคุณผู้ชมกันบ้างติดตามให้ดีกับ M Focus ครับวันนี้ผมเลิฟดนัยพัฒน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ